สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเห่อแกะพัสดุกันอีกแล้ว ของชิ้นต่อไปที่เราสั่งมานั่นก็คือโคมไฟนั่นเองนะคะ อันนี้เราสั่งจากในแอปส้มเนาะ เดี๋ยวแปะพิกัดชื่อร้านเอาไว้ให้นะ เผื่อใครอยากจะสั่งตามนะคะ หรือถ้าเบ้นหาตะกร้าใน TikTok ได้นะคะ ก็จะแปะไว้ให้เนาะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า อันนี้เบนยังไม่ได้แกะเลยนะคะ กะจะมาแกะ พร้อมทุกคนนะ สีที่เบนสั่งไปเนี่ยเป็นโคมไฟสีเขียวนะคะ ถ้าจะไม่ผิดอ่ะเขาจะมีหลายสีเลยนะ ทุกคนลองเข้าไปเลือกดูแล้วกันเนาะ
พอดีว่าดิฉันฝากแยมโรเลี้ยงวิกกี้ตอนที่ดิฉันกับนาวาไม่อยู่อะค่ะ
อันนี้ เอาห่อมาแบบนี้เลยนะคะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ
นี่ คือเราอะตอนกลางคืนอะ ตอนบ้านอะเขาจะเปิดไฟนอนเนาะให้ลูกนอน แต่เราอะอยากจะให้เด็กอะรู้จักกลางวันกลางคืน เราก็เลยจะยังไม่เปิดไฟนะ เพราะว่าเวลาลูกร้องอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะใช้เป็นโคมไฟแทนนะคะ ซึ่งเบนจำราคาไม่ได้แล้วว่าเบนสั่งมาในราคาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะแปะราคาไว้ให้แล้วกันเนาะ บางคนอาจจะกดโค้ดส่วนลดได้ได้ราคาที่ถูกค่ะที่เบนได้นะคะ ก็โคมไฟจริงๆนะ ซึ่งเขาไม่มีไอตัวหลอดไฟแถมมาให้นะ เราต้องไปหาซื้อตัวหลอดไฟมาเองนะคะ เดี๋ยวไว้หาซื้อตัวหลอดไฟมาแล้ว แล้วเดี๋ยวจะมา ถ่ายให้ดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะ ว่ามัน ใช้งานได้ปกติไหม นะคะ ไปตามหาหลอดไฟมาได้แล้วนะคะ ทั้งบ้านก็คือเหลือแค่หลอดนี้หลอดเดียวนะ ก็เลยลองเอามาใส่ดูก่อนนะคะ มันก็อาจจะดูแปลกๆนะ จริงๆมันต้องต้องเป็นแบบหลอดตะเกียบเนาะ อ่ะ แต่ว่า มาลองดูกันว่ามันจะติดไหม อันนี้จะเป็นที่เป็นใส่เป็นหลอดสีส้มนะคะ หนึ่ง สอง สาม อืม โอ้ ติดแบบแสบเลยอะ คือใช้ได้นะคะอันนี้นะ เรียบร้อย ที่เราเลือกแบบนี้มาเพราะว่ามันเป็นปลั๊กหัวแบบนี้นะ เราไม่ชอบปลั๊กอีกแบบหนึ่งอะเดี๋ยวนี้มันจะชอบทำเป็นแบบหัวเนี้ย แบบแบบ หัวเสียบอย่างเงี้ย ซึ่งเราไม่ชอบนะ เราว่าแบบเนี้ยมันร้อนเร็วมากเลยนะคะ มันทำให้ มันทำให้รู้สึกว่ามันเหมือนจะช็อตแต่มันร้อนตลอดเวลา แต่ถ้าแบบเนี้ยมันโอเคกว่านะ แล้วก็ปุ่มเปิดปิด ก็ยัง มีแค่นี้นะคะ